สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม ittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับวันนี้วันที่ 4 กันยายน 2565 มีการแจ้งเตือนจากหลายหน่วยงานให้ประชาชนเฝ้าระวังฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับสืบเนื่องจาก 2 ปัจจัยครับร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตือน 58 จังหวัดระวังฝนตกหนักขณะที่พื้นที่ที่น่าเป็นห่วงนั่นก็คือในลุ่มน้ำเจ้าพระยาลุ่มน้ำภาคกลางนะครับที่ปริมาณฝนที่ตกลงมาจะทำให้น้ำเหนือนั้นมีปริมาณเพิ่มขึ้นและก็กระทบกับพื้นที่ที่รับอุทกภัยอยู่แล้วขณะที่จิสด้าก็เปิดเผยภาพถ่ายดาวเทียมครับมีพื้นที่ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยามากกว่า 400,000 ไร่ขณะนี้ได้รับผลกระทบนะครับ ไปอัปเดตสภาพอากาศที่เกิดขึ้นฝนที่ตกทั้งคืนในหลายพื้นที่ภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอการระบายนะครับโดยเฉพาะในย่านเขตบางนานะครับไม่ว่าจะเป็นแถวโรงพยาบาลศิครินทร์แถวหลังเซ็นทรัลบางนาประชาชนบางรายบอกนะครับว่าอยู่ที่นี่มาน้ำไม่เคยท่วมขังแบบนี้มาก่อนขณะที่หลายพื้นที่ก็คงต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่องจากว่าเวลานี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนเป็นฉบับที่2แล้วขณะที่ภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดนั้นนะครับก็แสดงให้เห็น ร่องมรสุมครับพาดผ่านภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยและก็ลาวตอนบนครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมประเทศไทยและอ่าวไทยนะครับในช่วงวันที่ 5-9 กันยายนครับร่องมรสุมนั้นก็จะมีกำลังแรงขึ้นแล้วก็เลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคอีสานประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงนะครับลักษณะเช่นนี้ทำให้ไทยฝนเพิ่มขึ้นฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้จึงเตือนประชาชนให้ระมัดระวังนะครับขณะที่คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันอ่าวไทยกำลังแรงขึ้นทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับประชาชนระมัดระวังในการเดินเรือช่วง 5-9 กันยายนนี้ ขณะที่กราฟิกแสดงการคาดการณ์ฝนรายวันของกรมอุตุนิยมวิทยาก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าหลายพื้นที่จะมีฝนตกหนักครับโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคกลางนะครับที่ร่องฝนนั้นมีโอกาสจะเลื่อนลงมาพาดผ่านแล้วก็มีโอกาสที่จะแช่อยู่ทำให้เกิดฝนตกครับเพราะว่าพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่เสี่ยงที่เผชิญกับอุทกภัยอยู่แล้วจากแบบจำลองก็แสดงให้เห็นนะครับว่าตั้งแต่วันที่ 4 เป็นต้นไปครับโดยเฉพาะวันที่จะมีฝนตกหนักๆนะครับวันที่ 6 วันที่ 7 วันที่ 8เนี่ยนะครับพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากครับภาคเหนือตอนล่างอีสานกลางตะวันออกครับภาคใต้ตอนบนครับ ซึ่งอากาศที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งได้สีฟ้าก็หมายถึงนะครับบริเวณที่มีอากาศเย็นส่วนฝนนั้นก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวอ่อนๆและจุดสีแดงๆไปจนถึงสีชมพูนะครับแสดงให้เห็นว่าพื้นที่บริเวณนั้นจะมีฝนตกหนักในขณะที่แผนภาพดาวเทียม Cosmo Sky Mesh ของ GISTDA เปิดเผยลุ่มน้ำสำคัญในวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นลุ่มน้ำยมลุ่มน้ำเจ้าพระยาลุ่มน้ำป่าสักแล้วก็ลุ่มน้ำบางประกงตอนนี้ได้รับผลกระทบมากกว่า 4.6 แสนไร่ในขณะที่พื้นที่การปลูกข้าวก็ได้รับผลกระทบ 1.5 แสนไร่นะครับถือว่าเวลานี้สถานการณ์นั้นขยายวงกว้างเพิ่มมากขึ้น และปิดท้ายกันที่สภาพอากาศรายภาคใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าซึ่งอัปเดตมาช่วงเช้าวันนี้สำหรับพื้นที่ภาคเหนือนะครับฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ครับจังหวัดต้องเฝ้าระวังเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์ส่วนพื้นที่ภาคอีสานฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางฝน60%ของพื้นที่นครสวรรค์ลพบุรีชัยนาทสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยากาญจนบุรีพื้นที่ภาคตะวันออกครับฝน 70% ของพื้นที่ปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดครับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสภาคใต้ฝั่งอันดามันครับฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่จังหวัดตรังและจังหวัดสตูลครับปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครวันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ครับต้องรอตรวจสอบเรื่องของน้ำท่วมรอการระบายเพราะขณะนี้หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบนะครับทั้งหมดเป็นการแจ้งเตือนในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับคุณผู้ชมที่จะปักหมุดสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับเช่นเดียวกันครับแจ้งข้อมูลข่าวสารก็ใต้คลิปนี้วันนี้ผมอิทธิพัฒน์ครับลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ